คือทั้งลาแทมและแอนเธอร์เนี่ยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ สูงมาก นั่นหมายถึงว่ามีความปลอดภัยมากค่ะ ลาแทมแอนเธอร์เนี่ยเอามาใช้สร้างภูมิให้กับกัญชาได้ไหมคะ
ได้ครับที่ผมบอกว่าได้เพราะอะไรเพราะว่าลาแทมแอนเทอร์เนี่ยคือความเป็นพิษเนี่ย มันต่ำมาก เช่นตัวแอนเทอร์เนี่ยความเป็นพิษเฉียบพลันเนี่ยทางปากเนี่ยมันมากกว่า ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนูหนึ่งกิโล ซึ่งทำให้หนูตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นแปลว่าปลอดภัยมากๆ
ปลอดภัยถ้าเราเปรียบเทียบกับเคมีสังเคราะห์นะครับ เคมีสังเคราะห์บางตัวเนี่ยมันมีแค่หนึ่งร้อยหรือสองร้อยมิลลิกรัมต่อหนูหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นกินนิดเดียวก็ตายแล้วคือความเป็นพิษเนี่ย มันต่ำมากเพราะว่าคุณต้องกินในปริมาณเยอะๆมันถึงจะมีผลทำให้ร่างกายเรา
อ่า
สูญเสียบางอย่างไป
เพราะว่าพืชกัญชาเนี่ยเป็นพืชที่เขาจะดูดซับ
อืมอืมอืม
สิ่งต่างๆได้เก่งมากๆ ดังนั้นอะไรก็ตามยาอะไรก็ตามที่จะใช้กับกัญชาเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยสูงแล้วก็มีความเป็นพิษต่ำนะคะ ตัวเมื่อกี้ที่ปาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือทั้งลาแทมและแอนเธอร์เนี่ยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ สูงมาก นั่นหมายถึงว่ามีความปลอดภัยมากค่ะ
เสริมนิดนึงที่บอกว่าเราต้องใช้สารที่มีความพิษต่ำก็เพราะว่ากัญชาเนี่ยทั้งใบทั้งรากทั้งอะไรเนี่ยเราใช้ในการบริโภค เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเอ่อดูถึงความปลอดภัยสำหรับพวกเรานี่แหละ
ดังนั้นก็ใครปลูกกัญชาก็สามารถใช้ตัวลาแทมแอนเธอร์ได้นะคะ